สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูฟาร์มแพะอีกฟาร์มหนึ่งที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ เป็นฟาร์มที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นแพะสายพันธุ์บอนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะมีเป็นลูกผสมด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับเจ้าของฟาร์มเลยนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ผมชื่อโอะนะครับ
บ้านเฮาอยู่บ้านใดจ้า
อยู่บ้านหนองสิมน้อยครับ ตำบลหนองสิม อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเฮานี่แหละครับ
พี่โอเริ่มต้นเลี้ยงแพะได้จังใด
ก็คือมักปศุสัตว์เพราะเลี้ยงมักเลี้ยงสัตว์ แต่ว่า เอ่อพอดีผมก็มี อาชีพหลักก็คือร้านป้าย แฟนก็คือร้านอาหาร แต่ว่าบัดนี้ผมมาเบิ่งความเหมาะสมกับ กับครอบครัวผมเอง ก็เลย น่าจะแพะที่เหมาะที่สุดกับกับครอบครัวผม เพราะว่าก็ถือว่าเขาเป็นสัตว์ที่ ก็เลี้ยงง่ายใช้พื้นที่น้อย การดูแลก็บ่ได้อิหยังมากมายครับ ถือว่าก็ง่ายอยู่เพราะว่านี่กินอาหารก็ ส่วนมากเลี้ยงในโรงเรือนปล่อยบ้างบางโอกาสครับ
เลี้ยงมาทั้งหมดจักปีแล้วเลี้ยงแพะ
เอ่อเลี้ยงแพะมาประมาณ สี่ปีกว่าที่ห้าปีนี่แหละครับ
ฟาร์มเฮามีสายพันธุ์ใดนะจ๊ะ
ส่วนมากจะเป็นสายพันธุ์บอครับบอ แต่ว่าที่มี เลือดร้อยกับลูกผสมครับตอนแรกเลยก็คือเลี้ยง ลูกผสมอะครับก่อน
ตัว
พอเลี้ยงลูกผสมแล้วแต่ว่า ก็เลยมามีแนวคิดว่าลูกผสมกับเลือดร้อย มันเลือดร้อยมันกับราคา การขายลูกขายยังมันก็ ราคาต่างกันอยู่
อืม
ครับก็เลย
เอาตัวนี้ก่อนกัน
มีทั้งสองอย่าง ให้พี่น้องเขาได้เลือกเอาครับ
ตัวนี้เป็นลูกผสม
แม่นครับอันนี้ลูกผสมครับแต่ว่าตอนนี้เขาทองอยู่
จ้ะ อ๋อตัวนี้อายุจักปีแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ตัวนี้น่าจะประมาณสามปีครับ
มันเป็นตัวแรกๆที่เฮาเอามาในฟาร์มเฮาบ่
ครับก็คือ ซื้อแม่เขามาแล้วเขาเป็นท้องแรกที่เกิดอยู่นี่เองครับเป็นลูกของฟาโรห์ครับนี่ฟาโรห์ ฟาโรห์เป็นพ่อพันธุ์ บอเลือดร้อย
อืม
พ่อแม่ของฟาโรห์นี่ นำเข้าจากแอฟริกาครับแต่ว่าตัวฟาโรห์นี่เกิดอยู่ประเทศไทยเขา ครับ
อู้เขางามแท้
ครับอันนี้ประมาณห้าหกปีแล้วครับ อันนี้เขาไม่ได้เลี้ยงอ้วนเลี้ยงอย่างมากมายเพราะว่าประคับประคองให้เขา อยู่มาได้โดนๆแล้ว
เฮามีระบบการดูแลการให้อาหารมันที่มันอยู่ในฟาร์มเฮาแบบนี้จั่งใดเนี่ยจ้ะ
การให้อาหาร สิให้เป็นสองเวลาครับ ให้เช้ากับประมาณสองโมงเช้าถึงสามโมงเช้า
จ้ะ
คาบหนึ่งแล้วก็ให้อาหารข้นอาหารเม็ด กับว่าหลายครับ ถ้วยน้อยนึงแล้วก็เป็นกระโพดหมักซีพีครับ
ก็ใส่ไว้ในล้างสิให้มันกินทั้งเบิดมือเลย
กะขันบางตัวได้กินเบิดแล้วก็แล้วไปครับตัวได้กินมาเบิดกันจังซี่เดี๋ยวอีกสักพักก้อนเที่ยงก็เดี๋ยวจีต้องทำความสะอาดออก
อืมแล้วตัวนี้ล่ะครับ
ครับ
มันกินยังไง
กะกะตัวนี้เป็นแพงโกลาแห้ง เขาจิติดใส่ห้างไว้ให้ตลอดครับเพราะว่า หิวยามใดเขาได้กินยามนั้น
อืม
ก็คือ เพราะว่าเขาให้อาหารคนนี่เช้าแลง เวลากลางวันเขาก็ให้เขาได้กินอันนี้ถ่าไปก่อน ครับถึงตัวนี้มีความจำเป็นครับเพราะว่าอาหารหยาบนี่ มันต้องให้สัตว์เคี้ยวเอื้องอย่างแพะซีกระเพาะนี่เขาได้ย่อย อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นครับสิ่งจำเป็นขันบ่มีแพงโกลาแห้งก็เป็น
จ้ะ
เฟียงเขานี่ก็ได้ครับ เฟียงเข่าฟางเข่าเขานี่
อ๋อ
ครับก็ได้ว่าถ้าให้มีอาหารหยาบ ให้เขาได้เคี้ยวเอื้องให้เขาไปซอยในระบบย่อยครับ
จ้ะ
บางหมองเพิ่นกินกระถินก็กินได้คือกัน ครับแต่ว่าผม
พันธุ์นี้เอากระตินเลี้ยงได้บ่
ได้ครับแต่ว่ามันบ่เหมาะกับผมเพราะว่า เฮาหลายโต แล้วก็น้องอยู่นี่เบิ่งดูแลผู้เดียวก็คือหมายถึงว่าผมเอาง่ายเป็นหลัก
อืม
ผมเอาความง่ายความแต่ว่าง่ายผมก็ต้องแพ้เขาต้องเต็มที่น้องเขาต้องเต็มที่ต้องอิ่มทุกคาบ
จ้ะก็เลี้ยงตามความเหมาะสมของฟาร์มเฮา
ของตัวเอง ของตัวเองครับคือผมเพราะว่าผมต้องย้ำเว้นผมต้องไปเฮ็ดงานอยู่ร้านป้ายแฟนผมต้องอยู่ร้านอาหารเขาบ่ได้อยู่นี่ตลอด
ของของของตัวเองแม่นบ่ จ้ะ
ก็เลยว่า
อ๋อ
เขาอาศัยซื้อให้กินอ่ะว่าไงเขาหาทั้งพุ่นแต่มาซื้อให้ทั้งพี่
อ๋อ
ครับให้เขาได้ดูแลให้เขาได้มีความสุข
จ้ะ แล้วน้ำนี่เฮาเฮาให้จั่งใดคะเฮาต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดใดคือเฮ็ดดีแท้
กะ ต้องเปลี่ยนทุกมื้อครับ เปลี่ยนทุกมื้อทุกยามมื้อเช้าขันมันเปื้อนอีหลีก็เปลี่ยนแต่ว่า ต้องเปลี่ยนทุกมื้อต่อถังนี่ต้องเปลี่ยนทุกมื้อครับ
อืมบริเวณคอกข้างล่างให้เขาไปแล่นออกกำลังกายเล่นแม่นบ่
ครับ ให้เขาได้ผ่อนคลายยามนั้นก็เปิดลงไปเปลี่ยนคอกลงไปผ่อนคลายครับอันนี้หมายถึงว่าคอกดินนี่หมายถึงเวลาฝนตก แต่ขันเวลาแดดออกก็ปล่อยข้างนอกครับหลักๆเดินนี่ก็ไว้แต่ปล่อยแพะครับเวลาช่วงหน้าแล้งครับ
อืม
หรือเวลาฝนบ่ตกก็เอามาปล่อยออกกำลังกายครับ พอได้เขามาผ่อนคลายเล่นไป
อ๋อ
ครับ
จ้ะ
กับปลูกต้นไม้ปลูกยางนาไปครับมักป่ามักธรรมชาติครับ
อ๋อหญ้าเราต้องปลูกให้มันบ่
กับปลูกให้ครับแต่ว่าหญ้าผมบ่ให้เป็นหญ้าสดผมให้เป็นหญ้าหญ้าแดดเดียวคือต้องตัดตากแดดหนึ่งก่อน อยู่นี่ผมไม่กินหญ้าสด
อ๋อ เอาหญ้าแห้งกับหญ้าสดมันมันดีต่างกันจั่งใดพี่โอคือให้ต้องเป็นแห้ง
กะเพราะมันหมาดครับแต่ว่าขันแห้งอีหลีมันก็ช่วยย่อยดีแต่ว่าขันบางเทียสดมันมีพยาธินะครับ หมายถึงพยาธิในดินที่มันมันยังติดค้างอยู่สินะผมก็เลยบ่นั่นหรือว่าบางตัวกินสดหลายก็อาจจะท้องอืดจังซี่
อ๋อ จ้ะ
ครับเขาเลยเอาเพราะมันหมาดจังซี่ครับ
อืม
ครับแต่ว่าหลายคนก็กินสดก็บ่เป็นหยังครับบ่ได้หมายถึงว่ากินสดแล้วบ่ดีบ่ได้หมายถึงซั่นแต่ว่าสำหรับผมเองผมเป็นจังซั่น ซื่อๆครับ
อืม
ครับกินสดก็ได้คือกัน
ถ้าตอนเนี้ยมีคนเพิ่นอยากเลี้ยงคือพี่โอเนี่ย
ถามว่าอยากเลี้ยง
จ้ะ
แต่ว่าสำคัญคือการอยากเลี้ยงแพะหรือการที่ดังกระสร้างเนาะครับเนาะ ข้อแรกหลักคือของผมเนี่ยของผมแรงแรกเนี่ย ต้องถามใจของก่อน
จ้ะ
ว่า เฮ็ดแล้ว มันสิได้หยัง โอเคเป้าหมายทุกคนคือการทำธุรกิจคืออยากได้เงินครับธรรมดาแต่ว่ามันก็บ่ได้หมายถึงว่าเฮ็ดแล้วสำเร็จเสมอไป
จ้า
แต่หลักๆที่ผมคิดตอนแรกคือผมคิดว่าผมเฮ็ดแล้วผมสิมีความสุขกับเขา เพราะผมมักสัตว์อยู่แล้ว ผมก็เลยเฮ็ด เพราะว่าถือว่าขันยังบ่ได้ อิหยังมากมายแต่ผมคิดว่าการเฮ็ดมันก็ต้องมีการได้ของมันอยู่หั่นล่ะแต่ว่าก็บ่ได้หวังร่ำหวังรวยหยังแต่ผมมีแต่ความสุข แต่ว่าบัดนี้พอดีมันก็เลยโชคดีว่าผมเฮ็ดแล้ว เขาสร้างรายได้ให้ผม เขาสร้างรายได้ให้ผมกะนี่แหละครับก็คือจังว่าล่ะคอกเครือก็เป็นเขาหาเขาทำครับก็เลยว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าอยากเฮ็ดก็บ่ยากครับก็เบิ่งความเหมาะสมของเจ้าของนำก่อน
อืม
ครับก็เบิ่งใจของนำก่อนว่าเฮ็ดแล้วมันสินั่นบ่แล้วก็ศึกษาครับ ศึกษาหลายๆฟาร์มมันใน YouTube นั้นยังก็หลายอยู่ดอกครับศึกษาเพิ่นเบิ่ง
เพิ่นจำเป็นต้องมาเบิ่งในฟาร์มเลยบ่ก่อนสิตัดสินใจซื้อ ที่จะไปเลี้ยง
อยากให้มาเบิ่งตัวจริงนะครับการตัดสินใจซื้อแพะ ผมอยากให้มาเบิ่งตัวจริง มาว่าในโซเชียลผมเจ็บมาเยอะคือกัน กับบ่ได้ว่าไผหลอกไผหรอกครับแต่ว่าในกล้องบางเทื่อมันเลนมันอาจจะหลอก เลนมันอาจจะบ่เป็นจริงคือสิ่งที่เราเห็นกับตัวจริงมันอาจจะบ่เป็นเจตนาของ
โอ้
ผู้เพิ่นทายแต่ว่าเลนอาจจะผิดเพี้ยนไปมันเลยราคากับแพะมันเลยบ่ balance กันกะ มันสิมีปัญหาที่หลังมันนี่มันนี่เสียกำลังใจอะครับ
อืม
ยิ่งการเริ่มต้นอีหลีเนี่ยยิ่งควรจะมาเบิ่งตัวจริง
จ้า
ครับเพราะว่า มันมันยังสิบ่เสียความรู้สึกแต่เริ่มแรกครับ
พี่โอแนะนำให้เพิ่นซื้อโตขนาดใดโตน้อยโตใหญ่หรือโตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถ้าเพิ่นสิเริ่มต้นเลี้ยงที่แบบ ที่ให้เพิ่นเจอปัญหาน้อยที่สุด พี่โอแนะนำเป็นแบบใดดี
ครับ เอ่อ เอาเกรดแพะก้อนก็คือผมอยากให้คันลูกผสมนะครับเกรดกลางๆบ่แม่นว่าบ้านๆเลยแบบน้อยๆเลย เพราะว่า หนึ่งขันทั้งสันอีหลีมันก็สิ การเจริญเติบโตมันหน่อยครับ เอาเริ่มกลางๆขันเป็นภาษานั่นก็คือให้มีติด F แน่ เอฟ หนึ่ง แน่มานำแล้วก็ ไว้ ขันอยากให้ดีก็ ขันเริ่มต้นเลยเนี่ย มันก็คือว่าล่ะครับก็คือตามเป้าหมายที่เจตนาก็คือคิดไว้ก็คือเป็นแพะท้อง แต่ว่าขันบ่ได้ท้องอีหลีก็ขอเป็นสาวก็ได้ ขันเอาแพะน้อยมาเลยมันก็สิปฏิบัติยากแน่ขันเอาเลี้ยงใหม่ แต่ว่าก็ การเริ่มต้นจากสาวก็ยังดีครับหรือได้ท้องก็ดีติดท้องแก่ก็ดี ครับมันก็สิได้เห็นผลเร็วหรอกอะ มันนี่มีกำลังใจเร็วอะครับมันเป็นการตอบแทนที่เร็วขึ้นเกรดแพะก็อยากเกรดเกรดกลางๆขึ้นมาแน่เพราะว่าหลายคนหรือว่าผมคือกัน
อ๋อ ผลงาน
เริ่มต้นเลี้ยงแบบบ้านๆเอาถือเป็นหลัก
อ
เอาอืยากได้แพะราคาถูกเป็นหลักสองสามพันก็มีสุดท้ายได้โละเบิดอะครับ
ม เดี๋ยว
เพราะว่ามัน มัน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 ตอนแรกเขาเริ่มใหม่เขาคิดแต่ว่าถูกจะดีแต่บัดพอไปเห็นผู้นั้นผู้นี้แล้วของเขามันคือเป็นจังซี่ของเพิ่นคือเป็นจังซั่น
อืม
มันก็อยากได้แบบดีคือเพิ่นมันก็เลยต้องโละ โละก็คือโละอะครับราคาโละคือราคาโละแต่ว่าขันเริ่มต้นอีหลีผมอยากเริ่มกลางๆให้ติด
จ้า อ๋อ จ้า
F แน่ให้มีติด F แน่หรือบ่ F ก็ขอให้แม่ แม่มีโครงสร้างที่ดีแน่ว่าไงอย่าน้อยอย่าเน้นถูกครับ
อ๋อ
เน้นโครงสร้างหรือคันได้โครงสร้างไงแต่ราคาถูกจะดีครับ ครับ
อืม ค่ะ หลังจากที่เพิ่นซื้อไปแล้ว เพิ่นจำเป็นต้องซื้อตัวผู้ไปนำบ่รึเอาเฉพาะตัวแม่ที่มีลูกในท้องไป
เอ่อตัวผู้ก็จำเป็นครับ ตัวผู้ก็จำเป็นแต่ว่าถามว่าเราก็ต้องมาคำนวณเบิ่งว่า คันซื้อแพะท้อง แล้ว อีกจักเดือนมันคลอดอีกจักเดือนคลอดแล้วหลังจากคลอดมาเขาก็สิประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนเขาก็สิเป็นสัตว์เขาก็สิขึ้น เขาพร้อมมีตัวผู้ที่ที่ผสมบ่หรือกันเขาจะตัวผู้เขาต้องให้มันไว้มันพอดีกันกับกับช่วงเขาที่ผสมพันธุ์
แล้วแพะมันท้องประมาณจักเดือนมันก็สิออกลูก
ห้าเดือนครับ บวกลบห้ามือครับ
เอาปีปีหนึ่งมันก็ได้ลูกหลายตัวคั่น
ถามว่าขันไรเป็นเวลามันก็ได้อยู่ครับแต่ว่าขันหลักความเป็นจริงแล้วก็บ่ได้หรอกครับปีละสองคอก ผมเฉลี่ยคันมันอยากให้ดีให้มันลงตัวดีก็คือสองปีสามหุ่น
อ๋อ
ครับสองปีสามหุ่นสิพอดี
จ้ะ
หรือขันบ่ได้ดีกับปีละเทียก็ยังดีครับ แต่ว่าปีละสองเทียมันก็ยากอยู่ครับแต่ถามว่าตัวใดก็มีกันแต่ว่าก็ยาก
อืม สมมุติว่าเราซื้อไปแล้วเนาะพี่เริ่มต้นไปพี่ก็ซื้อตัวที่มันมีลูกในท้องไป แล้วตอนที่มันออกมามันสิมีอาการบอกบ่ว่ามันเจ็บท้องออกลูก
ก็มีอาการเบื้องต้นอยู่ครับก็
เราสิสังเกตมันได้จั่งใดครับ
หลักๆคือสะโพกครับสะโพกตัวนี้ครับ มันสิคันปกติมันจะเป็นจังซี่แต่ว่าคันคันสิคลอดมันสิหลุบลงจักหน่อยครับ เกินว่าสะโพกมันสะโพกมันลั่นแล้วสะโพกมันลั่นคือมันสิหลุบลงจักหน่อย
อ๋อ จ้ะ ค่ะ
แล้วก็ คันมือสิคลอดอีหลีก็บ่ค่อยกินอาหารแน่บางตัวก็มีเมือกแน่ครับ
อืม สมมุติว่ามันไอ้ไปออกลูกยามมื้อคืนเราบ่อยู่จั่งซี้มันก็ออกเองเลยคือปกติแม่นบ่
แล้วแต่บางตัวนะครับบางตัวขันออกง่ายออกเองตื่นมาค่อยเห็นตัวลูกย่างเลยก็มีคือกัน
ติ
แต่ว่าขันตัว ตัวออกบ่ง่ายตัวมีปัญหา ก็ออกตายก็มีคือกันครับก็ออกขันบ่เห็นอีหลีก็ออกแล้วย่างได้ก็มีแต่ว่าส่วนมากอยู่นี่ขันว่าใกล้มือสินับมือเพราะมันลงตารางเลย ลงตารางบวกลบเลยว่าขนาดมือก้อนหลังนี่สิคลอดนี่สิต้องเฝ้า
อ๋อจ้ะ
ครับ ก็คือให้น้องมานอนเฝ้าเลยบ่อยากสูญเสียครับเหลือตนชีวิตเขาครับ
แม่นค่ะ
สัวสิได้เกิดแล้วบ่แล้วยังถือปล่อยถิ่มอยู่ผมก็เหลือตนเขา
อืมจ้ะ
อย่าเป็นความผิดพลาดจากตัวผมเองเถอะอันเป็นความผิดพลาดว่าเกิดขันเขาตายในท้องก็เป็นเรื่องของเขา บุญก็มีเท่านั้นแต่ว่าขันเขาเกิดมาอยากเกิดแต่เขาบ่ซอยเขานี่
อืม
ผมเหลือตนเขา
จ้ะ
ครับ
มันออกมาตัวน้อยๆเราดูแลมันจั่งใดแหน่
กะ กะ
ให้อาหาร
ป้อนนมให้อาหารปกติครับกะหลักๆตัวแรกก็คือต้องกินนมแม่ก่อนเดือนสองเดือนแล้วก็จากนั้นมาก็สิมีพวกอาหารเสริมแน่นิดหน่อย แต่ว่าอยู่นี่ส่วนมากสิป้อนเสริมซอย
จ้ะ
ป้อนนมกล่องเสริมซอยอีกทีนึง
แล้วเอานมอิหยังมาให้มันกินที่พี่เห็นเขาป้อน
เอ่อเป็นนมกล่องสำเร็จอะครับเป็นนมกล่องสำเร็จเป็นนมที่ เขาไปสั่งซื้อมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อมันนมงัวโดยเฉพาะแม่นบ่เอ้ยนม
เป็นนมข้นครับนมข้น
อ๋อนมข้นเอามาให้แพะกิน
ครับ แมนครับนมกล่องของข้นนี่แหละครับ
เฮาบ่บ่ซื้อนมมาป้อนมันให้แต่กินนมแม่มันมีโอกาสรอดบ่คะ
กาได้คือกันครับขันหนึ่งนมแม่สมบูรณ์แต่มันก็เป็นประมาณนี้ครับคือผมคิดว่าการกินนมแม่มันก็ดีส่วนหนึ่ง แต่ว่าขันมีตัวเสริมอีก มันก็ต้องดียิ่งขึ้นอย่างเช่นนั้นในความคิดผมเพราะว่าเป้าหมายอยู่ฟาร์มผมก็คือผมเลี้ยงขายลูกแพะ
อ๋อ โตก็เลยให้ป้อนเพิ่ม จ้า
มานี่ผมก็อยากเป้าหมายคือให้แพะต้นน้ำก็คือลูกแพะที่ออกไปเนี่ย ผมปล่อยลูกแพะอยู่สี่เดือน ผมเป้าหมายผมคือเลี้ยงขายลูกแพะบัดนี้ ผมก็อยากให้ลูกแพะผมที่ออกไปเนี่ยมัน มันไปเจริญเติบโตหรือว่าให้คนที่เขามาซื้อเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า คุ้มค่ากับเงินเพิ่นผมก็เลยพยายาม
อ๋อ
บางคนก็บอกอยู่ว่าเป็นหยังคือต้องไปเลี้ยงให้มันเปลืองตื้มไป ผมก็บอกว่าผมก็อยากหนึ่งให้ลูกแพะเขามีความสุขสองอยากให้ลูกแพะต้นน้ำผมเนี่ย ให้มันไป ไปเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับในความคิดผมนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวหรอกครับ
จ้า ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็เลยต้องป้อนนมมันแล้วมัน
ครับป้อน
มันใหญ่ปานใดจักเดือนมันค่อยสิกินหญ้าได้คือพ่อคือแม่มัน
ก็เดือนก็สองเดือนก็เริ่มเล็มเล่นแล้วครับเริ่มเล็มเล่นนั่นท่าน
อ๋อ
อันนั้นก็เดือนก็เริ่มเล็มเล่นแน่นิดๆน้อยๆแต่ว่ากับว่าเป็นตูเป็นตาหรอกครับเล็มเล่นนี่ซิ
งามเนาะ
ครับแต่ว่าพอที่มีอาหารพวกอาหารผิวทั่วกับทีวีโอมาให้
อืม
มาให้เสริมก็คือหัดกิน
จ้า
หัดกินอาหาร
พอดีพี่เห็นฝั่งนี้มันหน้าตาน่ารักมันงามไอ้นี่เป็นพันธุ์อิหยังจ้า
อันนี้เป็นบอครับจะเป็นบอเลือดร้อยครับ อันนี้เป็นบอเลือดร้อยแพะแพะสาวครับแพะตัวเมีย ครับตัวนี้ไปประกวดอยู่มุกดาหารได้ที่สามครับ
อ๋อ
ตัวนี้ได้ที่สอง
แสดงว่าตัวนี้พี่โอเอาเข้ามาใหม่แม่นบ่แต่ก่อนเนี่ย
บอครับเป็นแพะลูกคอก
อ๋อเหรอ
เป็นแพะที่เกิดจากจากฟาร์มเฮาครับ อันนี้เป็นลูกของฮาเล่ครับฮาเล่แต่ว่าเป็นพ่อพันธุ์เฮาแต่ว่าสูญเสียไปแล้ว ครับเขาถิ่มตะลูกไว้
อ
ครับ อันืนี้แฝดกันนะครับนี่สองตัวนี้แฝดกัน
ม เอ้าแพะก็มีลูกแฝดติ
แฝดครับแฝดสองแฝดสามครับแล้วแต่หรือหนึ่งกับมีครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อืม ตัวนี้มันเลี้ยงยากบ่ฮื้อทั่วไปก็คือเลี้ยงคือกันเบิดเลย
ก็เลี้ยงแบบเคลื่อนทั่วไปครับอยู่นี่
ของนี่มันมีตัวผู้นำบ่
อยู่นี่บ่มีครับอันนี้เป็นแพะสาวเขาบ่ให้อยู่ตัวผู้ครับตัวผู้ตัวนี้ครับ ตัวผู้เป็นฝั่งนี้เพราะว่าตอนนี้คือเขาผสมพันธุ์กันได้แล้ว
เอ้า
คือ
ก็เลยจับแยกคนละคอก
ต้องแยกครับผมผสมลูกผมผสมแพะสาวอยู่ประมาณสิบเดือนขึ้นไปถึงปีหนึ่ง
อ๋อ
จังค่อยสิผสมแต่ตอนนี้เขาได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ
ก็เลยแยกไว้คอกไผคอกมันเลยพี่โอตั้งแต่เลี้ยงแพะมาเคยเจอปัญหาอิหยังในการเลี้ยงบ่คะ
แมนครับบ่ให้ โอ้มีคือกันครับกระเจ็บไข้ได้ป่วยธรรมดานี่แหละครับ
เจ็บไข้ได้ป่วยคือมันเวลามันป่วยส่วนมากแพะมันเป็นเกี่ยวกับอิหยังมันคืองัวบ่พี่โอ
กะไข่ธรรมดาครับไข่ไอ ธรรมดาหมายถึงว่าบางเทื่อถูกฝนถูกละอองฝนแต่ว่าเขาก็มีผ้าปิดอยู่แต่ว่าบางครั้งมันอากาศชื้นหลายๆมื้อก็สิมีบ้าง แต่ก็ส่วนน้อยครับบ่บ่ค่อยเป็นหยังปานใดดอก
จ้ะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นโรคพยาธิพวกนี้มีบ่
ถามว่าพยาธิก็มีครับแต่เขาก็ถ่ายตามโปรแกรม สามเดือนถ่ายเทื่อหนึ่ง
อ๋อมันมียาถ่ายของแพะเด้
ครับ ต้องถ่ายครับถ่ายทุกสามเดือนเทื่อหนึ่ง
อืม
สี่เดือนเทื่อหนึ่งครับแล้วแต่ช่วงจังหวะ
จ้ะ
ครับ
สรุปแล้วมันเลี้ยงยากบ่
ถามว่ายากบ่ง่ายก็ <coughs> ผมคิดว่าคันคันเข้าใจมันแล้วกับโรงเรือน ผมว่าโรงเรือนนี่เป็นตัวแปรสำคัญอยู่ ในส่วนว่าเลี้ยงยากเลี้ยงง่าย
ติ จ้ะ
หมายถึงว่าอย่างของผมเนี่ยผมผมนี่มีไอ้ผ้าสแลนอ้อมเบิด เนี่ยครับคือคันฝนตืก
อ ม
ผมก็เที่ยวลง คันหนาวผมก็เที่ยวลง มันก็เลยว่ามันบ่ได้ปะทะอิหยังมากมายมันเลยโอกาสป่วยมันหน่อย
อ๋อ
ครับ แต่ว่าบางหม่องเพิ่นว่ามันป่วยมันไข้ก็เพราะว่าบางครั้งฝนสาดฝนผาถูกมันเบิดละอองฝนถูกแพะเบิด มันก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยครับ มันก็เป็นธรรมดาแต่ถามว่าขนาดมีผ้ากั้งอยู่ก็ยังมีไข้มีป่วยคือกันครับบ่แม่นบ่ไข้
อืม จ้ะ แล้วเท่าที่พี่โอเลี้ยงมาห้าปีแล้วเนี่ยข้อดีของการเลี้ยงแพะมันคืออิหยังอะค่ะ
เอ่อหลักๆเลยก็คือมีความสุขกับเขาอะครับ เพราะว่าเลิกจากงานทุกมื้อหรือก่อนไปงานทุกมื้อผมสิเข้ามาหาแพะทุกมื้อ หนึ่งมาดูแลเขาสองมาเล่นผมมาหยอกผมก็สองก็คือรายได้ครับ
อืม
ถามว่ารายได้ผมก็ ก็ก็พอได้ใช้ได้สอยกับเขาพอสมควรก็ถือว่า ก็ถือว่า ในความคิดผมผมก็ถือว่าผมก็โอเคในระดับหนึ่งอะครับ
อืม
ถือว่าใครเนี่ยผมได้มีความสุขสบายได้มื้อนี้ก็เพราะเขานำส่วนหนึ่งคือกัน
แล้วอยู่ฟาร์มของเรามีวิธีการเฮ็ดการตลาดจั่งใด
การตลาดกับโซเชียลครับในส่วนหนึ่งก็คือโซเชียลโซเชียลก็คือ เขาก็มีเพจฟาร์มครับร้อยศิลป์ฟาร์ม
จ้ะ
แล้วก็สิเป็น Facebook ของแฟนผมกระเจี๊ยบหวาน ครับ
ค่ะ
ก็ แล้วก็อาจจะเป็น พี่น้องเขาที่เคยรู้จักกัน ปากต่อปากที่เคยอุดหนุนไปเพิ่นก็กลับมาเอาอีกคันเพิ่นมัก ผู้เพิ่นประทับใจเพิ่นก็กลับมาอีก
อืม
แต่หลักๆก็โลกโซเชียลอะครับโซเชียล
จ้ะพี่โอถ้ามื้อนี้มีคนเพิ่นสนใจอยาก มาศึกษาสามารถเข้ามาฟาร์มได้บ่จ้า
ยินดีต้อนรับเลยครับ
จ้ะ
อันนี้
เรามีเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดคะ
เอ่อเบอร์ผมเอง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง โอเด้อครับ
จ้ะ
แล้วก็เบอร์แฟน
แล้ว
ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สี่ สาม แปด สาม แปด เป็นเพจร้อยศิลป์ฟาร์ม
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โอมากๆที่ให้ความรู้ในการเลี้ยงแพะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณเช่นครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ